เนื้อชั้นมาเลยบาสเฟมดับคู่ผสมฮ่องกงหยิบแชมป์ขนไก่สิงคโปร์โอเปนการแข่งขันแบดมินตันสิงคโปร์โอเปน2025รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์750ที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อวันวันอาทิตย์ที่1มิถุนายน2568ประเภทคู่ผสมรอบชิงชนะเลิศบาส์เดชชาพลพูวานุเคราะห์กับเฟมสุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับ8ของโลกพบกับตังชุนมานกับซื้อหญิงสวดคู่มืออันดับ3ของโลกจากฮ่องกงเกมแรก บาสเดชาพลกับเฟมสุพิศราคู่ผสมไทยเดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและตบทำแต้มก่อนทิ้งห่างเอาชนะไปได้21-16ขึ้นนำหนึเกม2คู่ผสมไทยออกมาเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นเดินหน้าและตบทำคะแนนนำห่างก่อนเปิดแมตช์เอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น21-9สิาทำให้ชนะไป2-0เกม21-16และ2 1่ถึงเคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จจากชัยชนะในรายการนี้ทำให้บาสเดชาพลกับเฟม สุพิศาคว้าแชมป์ร่วมกันเป็นรายการที่5ของทั้งคู่ต่อจากคุม amoto j แปนม m a s t e r ์ 2024, s e ี e d m o d ี India i n t e r n a t i o n นล 2024, มาเลเซียโอเพน2025และไทยแลนด์โอเพน2025